เปิดกรุผีไทย โดย ครูเหม เวชกร เรื่อง ผ้าป่าผีตาย เรื่องนี้ได้บันทึกจากปากคำของนายแม้น ผู้มีอายุเข้าเขตวัยชราเล่าให้ฟัง ผมก้าวขึ้นบันไดบ้านปู่ ที่มีทรงแบบเก่าปนใหม่ ที่ว่าแบบเก่าปนใหม่นี้ ก็เพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นแบบผสม แต่ไม่ผสมโดยตั้งใจไว้แต่แรกเริ่มปลูก มาผสมเอาตอนหลัง เช่นหลังแรกปลูกผสมขึ้นอีกหลัง โดยแบบฝาลูกฟัก ต่อมาชั้นลูก ได้ปลูกต่อเชื่อมต่อเรือนเก่า แต่เรือนใหม่ที่ปลูกนี้ ปลูกแบบอะไรก็ไม่แน่ เป็นแบบตามใจ จัดว่ามีหลังคา มีฝาพออยู่ได้ มีนอกชานเชื่อมกัน พอต่อมาชั้นลูกเกิดมีหลานขึ้น มีความคับแคบบังคับเข้า ก็ปลูกอีกสองหลังต่อกัน เลยล้อมหลังเก่าทีเดียวไว้กลาง เลยดูว่าไม่รู้จะเป็นแบบอะไร ดูเป็นกลุ่มดาวล้อมเดือน มีชานติดต่อกันหมด หลายช่องหลายเลี้ยว มองดูข้างนอกแล้ว จึงไม่รู้ว่าทรงอะไรกันแน่ มองเป็นกระจุก แต่ว่าพลบ้านมากมาย พอดูทั้งชั้นลูกชั้นหลาน บ้านนี้ก็เลยเกิดเป็นบ้านที่หนักไปทางทอดผ้าป่าสามัคคี เพราะลูกหลานมาก สามัคคีกันคนละไม้คนละมือ ก็เป็นองค์ผ้าป่าได้ทุกปี และก่อนจะทอดในวันรุ่งขึ้น ก็มีการฉลองกันก่อนหนึ่งคืนเสมอมา ยิ่งต่อมาปีหลังๆ พวกบ้านใกล้เรือนเคียงและห่างออกไป ก็ร่วมมือศรัทธาด้วย เลยครึกครื้นเป็นการใหญ่ วันนี้ผมก็เป็นผู้ร่วมบุญด้วย จึงนำเงินและผลไม้มาร่วมที่บ้านปู่อำ แต่มาค่ำไปหน่อยเพราะมีธุระ ถ้าไม่ติดธุระก็มาแต่เย็นแล้ว เรื่องเดินค่ำๆในละแวกนี้ ออกจะมืดและเปลี่ยว ผมไม่รู้จักทางเดินของสวนมะลิ ดีที่มีหลายทาง มาจากทางวัดเทพศิรินทร์ก็ได้ ทางวัดโคกหรือวัดพลับพลาชัยก็ได้ ผมเคยถนัดเดินแต่ทางวัดจางวางดิด จางวางพวงเท่านั้น ทางนี้นะสิคุณเอ๋ย เวลาค่ำคืนในสมัยห้าสิบปีมาแล้ว ไม่ไหวทีเดียว ทั้งเงียบและมืด เป็นวัดที่มีการเผาศพได้แหละคุณ มันก็ต้องมีป่าช้า ถ้ามาคนเดียวกลางคืน ไม่ค่อยสมัครใจ กว่าจะพ้นวัดแล้วเข้าสู่ทางเดินตำบลสวนมะลิ ใจคอไม่สบาย แต่วันผ้าป่าของตระกูลนี้ผมจะขาดก็ใช่ที เพราะต่างคนต่างมาร่วม ใครมีมหรสพใดๆที่พอจะมี ก็นำมาแสดงฉลองกัน นับแต่ดนตรีตีเกราะวง เป่าปี๊บเป็นเพลงลิเกสมัครเล่นธรรมดา ลิเกลำตัด ส่วนผมมีวิชาชอบไปทางแหล่เทศ ในวันที่ผมก้าวขึ้นบันไดบ้าน จึงไม่ต้องพูดกันละว่าบนบ้านมีคนเท่าใด และมีเสียงอึกทึกเท่าใด เพราะว่าทั้งผู้ศรัทธาบริจาคแท้ๆ และทั้งผู้ศรัทธาบริจาคเงิน และตัวเองเป็นตัวมหรสพด้วย จึงมากมายเอาการ ถ้าบ้านธรรมดาเห็นจะบรรทุกทุกคนไม่ไหว แต่บ้านนี้มีที่ให้พลบ้านนั่งและเฮฮาได้เพียงพอ มีหลายซอกหลายมุม ที่จะให้คนเลือกจับกลุ่มเอา คืนนั้นมหรสพต่างๆได้แสดงกันพอหอมปากหอมคอ คนละชนิดสลับกันไป พอเขาแสดงกันหมดพุง ก็หยุดให้คณะอื่นขึ้นมาบ้าง สลับกันไปไม่รู้จบ แต่มีอยู่คณะหนึ่ง คือนายใหญ่นายกี่ เขานั้นชอบมวย แต่ก็หาควรจะมาแสดงบนบ้าน ที่ถูกควรไปแสดงที่วัดในวันรุ่งขึ้น แต่แกก็อยากแสดงเสียจริงๆ ถึงกับกราบไหว้ใครต่อใคร อยากรั้งผ้านุ่งขึ้นไปตั้งท่ามวย ทั้งนายกี่นายใหญ่ พรรคพวกก็เอาปากทำปี่ทำกลอง โอ้ยคุณเอ๋ย หนวกหูสิ้นดี บ้านมันพื้นไม้นี่คุณ โดนเต้นมวยเข้า หูจะแตก เฉพาะปี่ชวานั้น ชั้นแรกก็เสียงเดียว ตอนทำเพลงสารหมาให้ร่ายรำ แต่ตอนเข้าพันตูสิคุณเอ๋ย มีเสียงปี่ดังสิบเลาเห็นจะได้ เพราะง่ายมาก ไม่ต้องเป็นเสียงปี่ละ ใช้เนื้อความทีเดียว ได้ทีทำไมถึงไม่ทำ ติแลติแต่ แต่ติแต่ตะแลแต่ เสียงกลองก็เปลี่ยนเป็นได้ที แต่ยังไม่ทำ เอา จำให้ตูดจำเบา เอา จำให้ตูดจำเบา ชุดนี้ไม่ค่อยจะนานนัก ทั้งปี่ทั้งกลองก็หมดแรงไปพร้อมๆกับนักมวย พวกปี่พวกกลอง ปากจะเป็นตะคริว พวกนักมวยเหนื่อยเข้า ขอนั่งลงกินเหล้า ก็เลยเงียบกันไป บทสรุปจึงมาลงเอาผมนะสิ แหล่ต่างๆ ผมว่าเสียคอแทบแห้ง เลยไม่ไหวเหมือนกัน ถึงต้องหยุดตั้งวงกินข้าวต้มกัน ในระหว่างที่นั่งกินข้าวต้มกันนั้น ปู่อ่ำนั่งรวมอยู่ด้วย ผมก็ถามแกขึ้นว่า ผ้าป่าผีตายนี่นะ ยังไงกันจ้าปู่ ผ้าป่าผีตาย มันอีกอย่างหนึ่ง สนุกกว่านี้ แกว่าแล้วหยุดคุยข้าวต้ม สนุกไงจ๊ะ ผมถามโดยอยากรู้เพิ่มเติมไว้ โดยได้ยินใครต่อใครเล่นกันมาหลายวิธี โอ้ย ผีตายจริงๆก็มี ผีปั้นด้วยดิน ผีผูกฟันหญ้า เอากระดาษปิดหุ้มก็มี เอาคนทำเป็นคนตายก็มี แกว่าไว้หลายวิธี ปู่ช่วยเล่าชนิดผีตายจริงๆทีเถอะจ้าปู่ ผมอยากฟังที่สุด วางชามข้าวต้มแล้วลงกราบแก อ๋อ ผีตายน่ะ ไม่ได้ทำกันอย่างที่เราทำนี้หรอก แกว่า เขาทำกันเงียบๆ ปิดบังไม่ให้ใครรู้ เขาล้อพระเล่นอย่างหยอกหยอกล้อล้อ ปู่อ่ำอิ่มข้าวต้มคุย พอตกค่ำ เขาก็นำเอาศพที่จะเผาออกจากโลง วางบนกระดานที่ทำให้กระดกได้ เพื่อว่าพระมารับผ้าไตรที่ศพ ศพก็จะกระดกขึ้นถวายผ้าให้พระ พอถึงตอนนี้ ใครๆก็พากันร้องโอ้โหตามๆกัน ไม่เหม็นหรือปู ผมถาม เหม็นสิ ถามได้ ศพเน่าแท้ๆ แล้วแต่ศพเก่าศพใหม่ แกว่า แล้วผ้าไตรอะวางที่ไหนล่ะ อีกคนหนึ่งถาม วางที่ศพเลย แต่เขาเอาใบตองวางบนศพ แล้วจึงวางผ้าไตรบนนั้น อ๋อ ร้องเกือบพร้อมกัน แต่ก็น่าจะเปื้อนศพบ้างละปู อีกคนออกความเห็น ก็เป็นบ้าง ปู่อำว่า พร้อมกับพยักหน้า โอ้ย มันพิเรนนักวะ อ้ายผ้าป่าแบบเนี้ย เขาจะทำเขาทำเงียบๆ เขาทำประตูป่า ทำทางรถเลี้ยว อย่างเขาวงกตวะ พระที่ถูกนิมนต์ก็ไม่รู้ตัวว่า ศพจะอยู่เลี้ยวไหน เขาให้ถือไฟหรือไต้ไปเพียงดวงเดียวเท่านั้น พอพบเข้าโดยไม่รู้ตัว ก็ใจหายเลย ศพนั้นกระดุกตัวขึ้นมาด้วยนะ เขาทำกระดานดีมาก ปู่อ่ำซึ่งแก่คราวปู่แล้ว พูดไปก็ยังอดส่ายหน้าไม่ได้ ว่าแย่ๆ เมื่อข้ายังหนุ่มสิวะ โดนเข้าอย่างงาม ข้าบวชอยู่ที่วัดสะเกตนั่นแหละ โอ้ย เอ่งเว้ย หน้าผ้าป่าแล้วก็ พระเจ้านอนสะดุ้งไปตามๆกัน กลัวจะถูกนิมนต์เข้านะสิ พุทโธ กลางคืนอย่างเงี้ย มักไปจำวัดกุฏิอื่นรวมกันหลายๆรูป จะได้ไม่เกี่ยงกัน หรือไม่ก็จะได้ไปรับผ้าสักสองรูป ยิ่งกุฏิไหนไม่มีลูกศิษย์โตๆอยู่ด้วย อยู่เพียงรูปเดียว นอนหนาวเลย เพราะเขามักมานิมนต์เอาดึกมากๆ เอ๊ะปู่ เราจะไม่รับนิมนต์ไม่ได้เหรอ ผมถาม เป็นพระไม่รับนิมนต์ได้หรือ แกว่า เขาเล่นแบบนี้โว้ย เขาใช้อิฐขว้างกุฏิ อิฐโดนห้องใคร รูปนั้นต้องไป แม่โว้ย แย่จริง ใครคนหนึ่งร้อง อีตอนข้าโดนสิวะแย่ แกว่า คืองี้วะ คืนนั้นมีพระประจำวัดอยู่ที่กุฏิข้าอีกสองรูป เป็นสามทั้งข้า คืนนั้นแหละโว้ย ไม่นึกไม่ฝัน เสียงอิดโครมโครมเข้าแล้วสิ ใจหายกันทุกรูปเลย ทำไม่ได้ยินไม่ได้หรือปู่ ทำหลับสนิท ผมถาม เฮ้ย ไม่ได้หรอก เขาเห็นนิ่ง เขาใช้ไม้เคาะฝาว่ะ ทั้งร้องนิมนต์ด้วยว่ะ เสียงลั่นวัด แม่ไม่ไหว พิธีบ้าๆอะไรกันน่ะ เด็กหนุ่มคนหนึ่งหลุดปากออกมา ของเก่าเขาโว้ย ใครจะห้ามเขาล่ะ เขาเล่นพิเรนก็ต้องยอม เอ มันจะได้บุญตรงไหนนะ ผมพูด ก็ไม่รู้ล่ะโว้ย เขาทำกันก็ต้องยอม เราเป็นพระหมดทางหลีก แกส่ายหัว เอาสนุกกันมากกว่า ปู่เล่าต่อเถอะ ผมเตือน อ๋อ วันนั้นข้าทำนิ่งเฉยเสีย ข้างล่างตีฝาปังปัง พระอื่นต่างเกี่ยงกัน ผมขอเข้ากุฏิขอรับ เขาตะโกนพร้อมๆกัน ข้าน่ะใจหายเลย ขนลุกเกลียวไปทั้งตัว แข็งใจขึ้นครองผ้า ข้ากลัวจริงๆ ตอนนั้นยังหนุ่มนี่ว่า อยากจะร้องไห้เสียจริงๆ แม้ฉันเห็นใจปู่ ใครคนหนึ่งพูด เป็นฉัน ฉันไม่เอา เป็นไรเป็นกัน เล่นสกปรก ทำไงได้ วินัยพระนี่ว่า ลูกศิษย์ก็ไม่มีเสียด้วยสิ ต้องไปเดี่ยว พอลงจากกุฏิ ต้องท่องมนต์เนี่ยโว้ย แต่อย่างนั้นขาก็ชักจะสั่นๆ เจ้าภาพสองสามคนเดินนำหน้าเราไป ข้าจุดโคมหิ้วไปว่ะ แต่พอถึงซุ้มประตูป่าสิโว้ย พวกเจ้าภาพไม่เอากับข้าเสียเลย เขาหยุดอยู่ข้างนอก กลิ่นศพแตะจมูกเข้าแล้ว ชักชะงักหยุดยืนหน่อยหนึ่ง ลงท้ายตัดสินใจเดิน เป็นตายไปรู้ข้างหน้า ยิ่งเหม็น ยิ่งทำให้กลัวขึ้นอีก เห็นหลายเลี้ยวไปตามซอกรั้วใบไม้ ตะเกียงโคมก็ไม่ค่อยสว่างนัก พอมีแสงสลัวสลัว เดี๋ยวลอดซุ้มมืด เดี๋ยวออกโปร่งอยู่หลายตลบ ใจก็ภาวนาว่าถึงก็ถึงเสีย จะได้กลับกุฏิพ้นทุกข์ไป พออีกเลี้ยวก็ถึงสะพานทอดให้เดินไป พออีกเลี้ยวก็เห็นศพอยู่ห่างสักสองวา ข้าชะงักหน่อยว่ะ สะกดใจทำให้ข้ากลัว เอาทางทำเข้าหักแล้วเดินเข้าไป คุณพระช่วย ข้าเหยียบกระดานแผ่นต่อเข้าคล้ายตัวเองตกหลุม กระดานมันถูกน้ำหนักตัวพลุบลงไปในหลุม เจ้าศพนั่นลุกขึ้นยืน เฮ้ยข้าตกใจตัวชาเลย แทบจะล้ม กลัวศพจะขมำมาทับข้า แขนศพเขาหักทำเป็นประคองผ้าไตรเอาใบตองวางทับแขนไว้ เหม็นก็เหม็นเป็นศพสี่ห้าคืนกำลังขึ้นอืดจวนเฟะ ข้าจะตายเสียให้ได้ ตามกฎของพระต้องยืนสงบปลงสังขารจนจบ แล้วจึงบังสกุลอีกจบ จึงจะหยิบผ้านั้น ข้าหมุนตัวกลับ พอก้าวพ้นกระดานแผ่นนั้น กระดานมันก็กระดกขึ้น ศพกลับล้มลงอย่างแรงดังคลืน เหม็นกลับหนักขึ้นข้าแทบขาดใจตาย ตกใจที่มันเสียงดัง ก้าวขาก็ไม่ออกเพราะศพมันอยู่ข้างหลัง ไม่รู้จะลุกตามมาหรือเปล่า เหงื่อไหลโซมตัวแข็งใจรีบเดิน เจ้าพระคุณเอ้ยมันหลายเลี้ยวเหลือเกิน พอออกพ้นก็แทบร้องไห้ โอ้ยจริงโว้ยเห็นจะได้บุญยาก จิตใจมันไม่ได้สงบ และตั้งมั่นในสิ่งใดทั้งนั้น เจ้าภาพเดินมาส่ง เขาพูดชมเชยข้าว่ากล้าและมั่นคง ข้าไม่อยากพูดตอบเลยมันโกรธจริงว่ะ แก่เล่าจบใครคนหนึ่งรีบรินน้ำร้อนให้ ในบ้านเงียบไปครึ่งบ้านเพราะฟังปู่เล่าการผจญบุญชนิดพี่เรนให้ฟัง ปู่จ๋าแล้วไอ้ชนิดทำภาพปั้น หรือเอาคนทำนอนเป็นศพนั่นล่ะมีความหมายยังไง ผมถามปู่อ่ำโดยสนใจ ถ้าเราทำเล่นมันจะสนุกดี อ๋อ อ้ายอย่างที่ว่าเนี้ยไม่มีอะไรหรอก มันก็ทำเล่นกันสนุกสนุก เอาคนจริงๆมาทาสีให้คล้ายเป็นผีตาย แล้วเอาน้ำเชื่อมราดตัวให้เป็นน้ำเหลือง พวกแมลงวันก็มาตอมกันหึงหึง แล้วก็หามไปบอกบุญตามบ้านรู้จักกัน บอกชื่อผู้ตายให้ใครๆรู้ เขาก็ช่วยกันให้เงินทำบุญ สนุกดีเฮฮากัน ตามประสาญาติและเพื่อนฝูง เมื่อก่อนเขาเล่นกันไปยิ่งกว่า ครั้งหลังทำเป็นญาติหรือเพื่อนเดินร้องไห้ตามศพ พอได้เงินใส่ขันพอสมควรแล้วก็หามไปวัดทอดผ้าป่าไปเลย เอ เราเอามั่งแฮะฉันเป็นผีตัวตายเอง แต่เฮงร้องขึ้น พวกที่ฟังอยู่ก็พากันหาขึ้นครืนใหญ่ ต่างร้องสนับสนุนตาเฮงว่าท่าจะดี อย่าเลย อย่าเล่นเลย เสียงคุณยายแก่คนหนึ่งร้องค้านขึ้น แก่คือแม่แก่ในบ้านนั้น เล่นอะไร อย่าให้มันแช่งตัวเองเลยนะ มันไม่เป็นมงคลเว้ย แก่ลุกขึ้นยืนห้าม ปัดโธ่ป้า คนเรามันตายด้วยกันทั้งนั้น ถืออะไรอ่ะ ตาเฮงค้าน และหัวเราะการถือโชคถือลางของแม่เฒ่าพร กูเห็นไม่งามหรอกเว้ย จึงห้าม ถ้าดีก็ตามใจมึง ถุย แกพูดอย่างโกรธ และผละออกจากวงนั้นไป พวกที่นั่งทั้งหมดหัวเราะกันครื้นเครง โครงการสนุกของตาเฮงไม่ได้เลิกล้มตามที่ถูกแม่แก่ห้ามปรามเมื่อตอนกลางดึก ตาเฮงคงกล่ำเหล้าหนักแต่เช้า เพิ่มเติมเข้าไปอีก ผสมกับเมาตอนกลางคืน แกให้พวกพวกเอาสีเขียวๆแดงๆทาตัว ทำให้ดูเป็นศพเน่าๆ ใครๆก็เห็นว่าคล้ายคนตายจริงๆ ตัวแกนอนมาบนแคร่ไม้ไผ่ ที่มีพวกพวกสี่คนหามมาจากบ้านถัดไป เข้ามาวนที่ลานบ้านของปู่อำ พวกที่บ้านผ้าป่า เฮเข้าไปล้อมดูการมหรสพของตาเฮงกันแน่นหนา มีป้ายเขียนติดที่แคร่หามบอกว่า ศพนายเฮง ผู้คนหาลั่น แต่เฮงที่นอนทำเป็นผีตายลุกขึ้นจากแคร่ แต่ล้มลงไปอีกเพราะเมาหนัก แต่ก็พยายามลุกขึ้นจนได้ พวกสี่คนที่หามแคร่ก็เมาขนาดหนักด้วยกัน เซแล้วเซอีก แต่ตาเฮงหนักกว่า ยืนแทบไม่อยู่ ได้ความศรัทธาหนักถึงกับไม่ยอมนอนเมื่อคืน กลับไปบ้านจัดแจงต่อแคร่หาม และทาสีระบายตัว พอเสร็จการตกแต่งทุกอย่าง ก็หามมารวมกับองค์ผ้าป่าที่จะไปวัด เฮ้ยพวกเรา ตาโพลงพูดอ้อแอ เราหามไอเฮงย้อนกลับไปหมู่บ้านโน้นก่อน แกบัญชา ไปเอาเงินผีตายก่อนนะ เรียอะไรสิวะ ถ้าไม่มีเงินใส่พานจะไปทอดยังไงได้วะ พวกสี่คนเห็นด้วย ว่าควรจะออกหามแห่ย้อนไปก่อนเอาเงินเสียบ้าง จะได้ช่วยสมทบกับองค์ผ้าป่าใหญ่ แล้วพลหาบหามที่ยันตัวเองไม่ค่อยอยู่ ก็เตรียมเข้าประจำที่ ตาเฮงตัวละครผีตายก็ขยับขึ้นแคร่ แต่ล้มก้นกระแทกไปก่อน ทั้งนี้เกิดจากความเมาเต็มที่และง่วงนอนเหลือจะฝืน ผลักพวกพยุงขึ้นนอนบนแคร่ให้เรียบร้อย มีใครอีกคนร้องว่าการแต่งตัวละครยังไม่ครบ แล้วเขาก็วิ่งไปเอาน้ำตาลหม้อมาละลายน้ำ ราดไปตามร่างกายตาเฮงจนทั่ว ดูคล้ายน้ำเหลืองไหล และเพื่อให้แมลงวันมาตอมด้วย จะให้ดูเป็นศพเน่าจริงๆ พอเสร็จแล้วโถน้ำตาลที่ละลายน้ำไว้ก็วางไว้บนแคร่นั้นด้วย ถ้าแห้งจะได้ราดอีกล่อแมลงวันต่อไป ตาโพลงเป็นคนเอาเหล้าเทใส่ปากศพเข้าไปอีก ผักพวกเฮฮา แล้วขบวนผ้าป่าสมทบก็ออกเดินขบวนไป ทางหมู่บ้านไร่มะลิ โดยถนนดินแคบๆและไม้กระดานปูบ้างเป็นบางตอน เส่งแซ่กันไปด้วยหมู่เด็กวิ่งตามหลังบ้างนำหน้าบ้าง สองข้างทางเป็นท้องร่องบ้างเป็นพื้นแห้งบ้าง ชาวบ้านทำการปลูกมะลิเป็นไร่เล็กบ้างใหญ่บ้างตามกำลัง ขบวนผ้าป่าผีตายผ่านบ้านไหนก็ร้องให้ทำบุญไป ชาวบ้านเฮฮากันมาดูศพ แล้วหัวเราะเกลียวกราว บ้างก็ให้สตางค์บ้างก็ให้สุราตามแต่ใจสนุก ตาโพลงก็ดื่มกับพลหาบ และไม่ลืมจะกรอกปากให้ศพ บางทีศพสำลักเพราะเทเหล้าแรงและมากเกินไปกลืนไม่ทัน คนกำลังนอนย่อมกลืนน้ำยากเมื่อถูกเทลงไปก็ถึงสำลักตาเหลือก ก็เป็นที่สนุกสนานกันยิ่งนัก ถึงทางแยกหนึ่ง ขบวนก็เลี้ยวเข้าสู่ทางเดินที่แคบหน่อย พวกเด็กอยากจะอยู่หลังอยู่หน้าเหล่านั้นก็เพ่นข้ามท้องร่องสองข้างทาง เพื่อวิ่งลัดไปโดยข้ามอีกข้างหนึ่งดูสับสนน่าสนุก ที่โดดไม่พ้นก็ตกน้ำ เลยทำให้น้ำสาดขึ้นมาเปียกทางเดิน พลหาบที่เมาแทบทรงตัวไม่อยู่ ก็เดินลื่นอยู่ไปมา ร้องด่าเด็กอยู่ครมถมเท แต่ในครู่นั้นเองเจ้าเด็กอีกคนตกท้องร่อง น้ำก็สาดขึ้นมาอีกและมากจึงสาดเข้าใส่ร่างผีตาย ผีตายนอนอ้าปากอยู่ เลยถูกน้ำเข้าปากสำลัก ผีตายก็ผุดขึ้นนั่ง พลหาบที่หลักไม่ดีเพราะเมาสุราก็เซจะล้มลง พอดีเหยียบเอาน้ำที่ราดดินเป็นโคลน พลหาบก็ล้มไม่เป็นท่า บางคนหงายลงท้องร่องหัวทิ่มบ้าง สุดแต่จะมีอาการ ส่วนศพผีตายนั้นหัวขมำลงในน้ำเลย แต่ว่าน้ำตรงนั้นก็ลึกแค่ศอกกว่าๆ คนเฮฮาสนุกขบขันกันที่สุด พลขับที่เมาอยู่แล้วกว่าจะตะกายขึ้นจากท้องร่องได้ต้องช่วยกันดึง แต่เฮงผีตายนั้นไม่มีคนช่วย มัวหัวเราะกันสนุกอยู่ ตาเฮงเลยหัวทิ่มโก้งโค้งดินคลุกคลักคลุกคลัก พอพลขับขึ้นได้หมดจึงเข้าช่วยดึงผีตายดึงกันอยู่คลุกคลัก ประกอบทั้งเมาและทั้งดินลื่นเล่นเอาอลเวง พอดีชาวบ้านที่ไม่เมาเหล้านึกสังหรณ์ใจจึงร้องบอกกันว่าตาเฮงจะสำลักน้ำตายช่วยกันเร็ว จึงพร้อมใจกันลากขาแกขึ้นมา พอพ้นน้ำจึงรู้ว่า แกหัวทิ่มลงไปในโคลนลึก มีรอยโคลนลึกแค่หน้าอกตาเฮง หน้าตาของตาเฮงก็โคลนเต็ม ชาวบ้านกลัวดินจะอุดปากอุดจมูกตาเฮง จึงช่วยกันล้างโคลน แคะโคลนในรูจมูก กว่าจะล้างหน้าตาเฮงเสร็จก็นานโข เห็นตาเฮงแน่นิ่งไปจึงต่างตกใจ ร้องบอกกันต่อๆไป พลหาบที่เมาเต็มกรานถึงกับส่างเมา รีบหามตาเฮงมาวัด เข้าหาท่านพระครูหมอ ท่านพระครูรีบแก้ไขเป็นการใหญ่ เหล่าพุทธบริษัทผ้าป่าต่างมุงกันแน่นช่วยบีบช่วยนวดเป็นการใหญ่ แต่ตาเฮง คงตัวเย็นชืดอย่างเดิม จนตกเวลาแก้ไขเข้าไปหนึ่งชั่วโมง จึงรู้แน่ว่าตาเฮงตาย มีเอะอะโวยวายอลวนกันอย่างใหญ่ ต่างโทษกันว่าคนนั้นคนนี้ชวนตาเฮงเล่นพิเรน ถึงได้เกิดตาย พระทั้งวัดงงงันไปด้วยกัน ความคลึกครื้นของงานผ้าป่าได้เงียบลงด้วยความสลดใจ ตาเฮงไม่มีลูก แต่เมียตาเฮงมาร้องไห้และด่าใครต่อใครเปื้อนไปหมด หาว่าทำให้ผัวแกตาย จึงรีบไปแจ้งตำรวจถึงสาเหตุตาเฮงตาย ทุกคนไม่มีใครหนีหาย เพราะทุกคนที่ร่วมสนุกไม่ได้ฆ่าตาเฮง แต่เหตุการณ์ได้เป็นไปเพราะเมาสุรา จึงไม่รู้ว่าภัยจะเกิดขึ้น มีการสอบสวนที่มาของการตายของตาเฮง ตำรวจจะนำศพตาเฮงไปชันสูตร แต่บรรดาพ่อเฒ่าแม่แก่ขอร้องไว้สักครู่ ว่าไหนๆตาเฮงก็ตั้งใจทำตน เป็นผีตายทอดผ้าป่า ก็ขอให้ได้สมใจตั้งของแก จึงเอาผ้าไตรมาวางบนศพแก ให้พระชักบังสุกุลไป จึงเกิดพิธีทอดผ้าป่าผีตายขึ้นจริงๆ ส่วนผ้าป่าองค์แท้นั้น ก็รีบเร่งทอดกันโดยด่วน แล้วกล่องผ้าป่าทั้งหลาย ก็ต้องหันมาช่วยกันจัดการกับศพตาเฮง ไปคนละเฟื่องคนละสลึงตามมีตามเกิด จัดการสวดในคืนนั้น ความเงียบสงัดวังเวงได้เกิดขึ้นกับทุกคน ที่ทนสลดใจไม่ไหว ก็กรอกเหล้าเข้าไปดับความเศร้า ปู่ก้มหน้าโคลงหัว บ่นว่า ผ้าป่าปีต่อไปเลิกฉลองกันที มีศรัทธาก็ร่วมบริจาคแล้วนำมาวัด ความตายของตาเฮงเป็นบทเรียน การกุศลที่กินเหล้า เสียจนมีการตายเกิดขึ้นในงานมงคลจะดีอย่างไรกัน แม่แก่ผ่อนบ่นว่า กูว่าแล้ว ไอ้เฮงเว้ย เวรของมึง ดูไว้เถอะโว้ยทุกๆคน การเล่นพิเรนน่ะมันไม่เหมาะ ทุกคนไม่มีใครเถียงแม่แก่เลย เพราะเห็นแต่สนุกจึงทุกถนัด ผมคิดแล้วคิดอีกว่า ผมจะอยู่ฟังสวดอภิธรรมอีกจะไหวหรือไม่ ผมจะต้องเดินออกจากวัดไปคนเดียว ครั้นจะค้างบ้านปู่อ่ำอีกคืนก็ห่วงบ้าน เพราะค้างมาคืนหนึ่งแล้ว ผมสังเกตสีหน้าอีกหลายคน ที่จะต้องเดินผ่านทางที่ตาเฮงหัวทิ่มโคลนตาย ว่ามีความหนักใจตามๆกัน พวกที่อยู่บ้านใกล้ๆปู่อ่ำมากกว่าพวกที่จะเดินทางกลับผ่านแดนตายของตาเฮง ส่วนผมน่ะไม่ได้ผ่านทางอะไรกับโจรทั้งนั้น แต่จะต้องออกจากวัดคนเดียว และทั้งตาเฮงก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกับผม ถ้าจะหาทางเลี่ยงเสียแต่ยังวันๆ เรื่องจะเลี่ยงหนีพวกนี้ไปก็ยาก ประเดี๋ยวจะหาว่าผมหนีเอาตัวรอดในยามพวกพ้องมีทุกข์ ผมจึงออกอุบายอยากเล่า ชวนเพื่อนบางคนไปหาเหล้าดื่ม เพื่อดับความสลดใจนอกวัด จึงเลยหลุดออกมานอกวัดได้ พอดื่มกันหอมปากหอมคอ เพียงขาแกว่งๆ ผมก็ขอตัวกลับบ้าน อ้างว่าห่วงบ้าน ส่วนเพื่อนอีกสองสามคน ก็เดินเซเซงนงนเข้าวัดไปอีก นี่แหละครับ เรื่องของผ้าป่าผีตาย มีดังนี้ ผมเองอายุไม่ทันจะเห็นเขาเล่นกันหรอกครับ พอได้ยินปู่อ่ำเล่าให้ฟัง พวกเรามาเล่นกันเข้า ก็มีเหตุดังนี้แหละ ขอขอบคุณ บทประพันธ์เปิดกรุผีไทย โดย ครูเหม เวชกร ฝากติดตาม Facebook Fanpage Ticket to Story ตีตั๋วฟังเรื่องเล่ากันด้วยนะคะ และทาง Instagram ชามมี่แจม ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ